ยอมรับว่าซื่อเกินไป
มึงค้างเฮียอะไรเนี่ย ฮะ ผายตั้งแต่ร้องมาจับทำนองไม่ถูกเลย
นี่นึกว่าจะร้องไอ้นี่ยอมรับโดยดีพวกนี้เนี่ย
ยอม ยอม ยอม
เออคือไม่ต้อง
ยอม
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 รับ
รับ
ยอมรับ ยอมรับ
ยอมรับ
ยอมรับเถอะว่าเสียงมึงเฮีย ไม่ต้องร้องยอมรับเถอะ
โถ่มึงไม่บอกให้ก่อน
นั่งเถอะ มันยอมแล้ว เฮ้ย อันนี้ยกให้เป็นคู่แต่งงาน
ใช่ใช่ไปขอเขาสิเออเออไปไปไป
ถวายบังคมองค์สิ่งประหลาดสัตว์ป่า
เฮ้ย สิงหราชราชา
กับองค์ธรรมสั่งหมา
ไอ้ ธรรมราชา
ทั้งเมืองเนี่ยจำได้อยู่คนเดียวเลย
ใครอ่ะ
แม่กาญจนา
มึงพูดเอาก็ได้ไม่ต้องทำเสียงเหมือนเขาหรอก
ไม่มีตำแหน่งไม่ใหญ่ วันนี้เขาร้องงี้เลย ไม่ใหญ่
ทำไมล่ะเออ
ลูกศิษย์พิลมพร เขาได้เมียเป็นเจ้า
อืม
อันนั้นก็พี่สาวผมได้ผัวเป็นเจ้า
ถูก
ผมนี่อยากมีเมียที่สูงศักดิ์มีลูกรักยิ่งชายเหมือนกัน
เออ ขอเลย เออขอ
อยากมีเหมือนกันนะ
เอาเลยเอาเลย ขอเลย
เลือก
โอกาสดีมาแล้ว
โอ้โห คนแรกไม่ไหวแล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็เห็นเพิ่งโพสต์ไปว่าท้อง ไม่เอา
เขาโพสต์ว่าท้อ
พอแล้วที่บ้านกูก็ดื้อชิบหายเลย ไม่ต้องมามั่วกับกูแล้ว
โอ้โห
โอ้อีเนี่ยไม่ท้องเหมือนท้อง
เฮ้ย อันนี้ก็ไม่ได้ท้อง
นี่แม่เครื่อง
แม่เครื่องอะไรอ่ะ
เครื่องในพังหมดแล้ว
พี่สาวสามบอนะ
ไปแซวเขาเขินแล้วนะ
นี่ พี่สาวกูด่าได้
เออ
จริงเหรอ
นี่ก็เรียกจะพี่สาวสามบอจ้า
อืม
มึงเยี่ยหน้าเหลือ3 บาท
ไม่เอาเหรอ
ไม่เอาอันนี้เมียชาติ
นี่
ชาติรัก
ชาติหมา
คนนี้
โดเรมอนไม่น่าเข้ากับมึงเลย
ทำไมอ่ะ
ผายรูปร่างหน้าใส่ผีตาโขน ไม่เอาดาวไม่เอา
ผมไม่ใช่คนอีสาน
สุดท้ายแล้ว
โอ้โหไม่เจ้าโว้ย
ชุดลาตรี
และล้ำหน้าเลยไม่รู้ไหนพุงไหนไข่
เฮ้ย
ขา
มึงดูตรงไหนนะเข่าอยู่นั่นเข่าอยู่นั่น
นี่ มึงรู้เปล่าที่บ้านกูอะท้องป่องๆอย่างเงี้ยมันเล็งทุกคนเนี่ย
เฮ้ย เขาท้องหรือเปล่า
เขาคิดมากแล้วน่ะไปแซวเขาเหรอ
ไม่เอาไม่เอาไอ้คนเนี้ยผัวอีดาวมัน
แน่ รู้ดีก็เป็นผู้หญิงไปไม่สนใจใครแล้วอยาก
เจ้า
เออ อ๋อมันคือการแสดงเหรอ
ระวังระวังนมจะไม่หนีบจมูกนะพี่ ตั้งแต่ผมเข้ามาในเมืองนี้คนแรก
สนใจใคร
ที่ผมชอบเลยอ่ะมีอยู่คนเดียว
บอกมา
เข้าคนนั้นคือ องค์ธรรมรัตน์ นี่ เพิ่งเข้าวันที่3
โอ้ย
เพิ่งเข้าวันที่3ยังไม่คลาย
ตึง
ก็ไปฉีดของปลอมมา
ตึงเป๊ะเลย
เป็นไง
โอ้โห ธรรมรัตน์ โอ้โห
หวานไหม
จริงใจปะเนี่ย ตั้งแต่ นี่ถ้าได้ฉีดโบท็อกซ์แล้วทำไมไม่ไปขัดฟันบ้างล่ะ
แม่
เคยทำทีละอย่าง
อ๋อ
ทีละอย่างสิจ้า
ตั้งแต่เข้ามาเนี่ยเข้ารักตัวเลยคนแรกเลย
จริงป่ะ
จริง
แสดงว่าใจตรงกันนะดี
ๆรักอ่ะ
เขาประทับใจเธอตั้งแต่อะไรอะไรเจ้าเงียบอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยไอเดี๋ยวก่อนยังไงเนี่ย
รักเขา แต่ทิ้งไม่อยากมีเมียเป็นเจ้าทิ้งอยากได้เมียแบบหญิงสาวชนบทธรรมดาธรรมดาที่ชื่อกุสุมาจะได้หรือไม่
ไอ้ทิ้ง
ทิ้ง โอ้
ลูกกูสูงสักขนาดนี้ เป็นเถือเชื้อพระวงศ์ของเหมราช
เสือ
เวลาโมโห
เก็บทรงไว้ไม่ได้ค่ะ
เป็นถึงเชื้อพระวงศ์ของเหมราช เปรียบเสมือนดอกฟ้า มึงนี่ไม่ต่างอะไรกับพวกหมาวัด ได้คืบมึงจะเอาศอก ได้ศอกมึงจะเอาวา ทั้งที่ลูกกูเป็นเจ้า กูยกให้มึง มึงกลับไม่ต้องการ อยากจะได้หญิงสาวชาวป่า ที่ชื่อกุสุมา การครั้งนี้มึงกระทำล่วงเกิน ต่อลูกกู โทษของมึงคือประหารชีวิต ทหาร
เออ
จับตัวไอ้ทิ้ง แล้วนำ อุ้ยเมื่อกี้เป็นไรลูก
น่าจะนั่งทะลอก
ติดคิดเยอะไปหน่อยไป เสร็จพ่อ อย่าทำเยี่ยงนั้นเลยไปคะ
หมายความว่ายังไงกัน
ลูกขอชีวิตพี่ทิ้งเอาไว้เถอะ เพราะว่าชีวิตเนี้ยลูกไม่รู้ว่าลูกจะได้เจอคนที่รักลูกหรือเปล่าก็ไม่รู้
พูดเรื่องนะ
ลูกจะทำอะไรลูก
ลูกขอคืนเครื่องราชทิพรสคืนเสด็จพ่อ
โอ้ยอิสริยยศลูก
จะไปอยู่กับเขาไปเป็นสาวชาวป่า ชื่อว่าบุญเถียมพระเงียมศรี
บุญเสียมเปล่า
ใช่บุญเสียม
มึงพูดบุญเถียมอะ
เสร็จพ่อ
ไงลูก
กราบพระบาทลาไปครับ
เจ้ายังเป็นเถือด้วยเลย
บุญเสียม บุญเสียม เสียม
พี่ทิ้ง
เสียม
พี่ทิ้ง
ไม่เกินอาทิตย์น่าจะทิ้งแน่
เขาเรียกชื่อ
ในเมื่อทุกคนตอนนี้ได้คู่กันหมดแล้วสหายอย่างนั้นเรามาเป็นประธานพิธีจัดงานแต่งงานแต่งให้กับทุกๆคู่เลยแล้วกันนะ
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
โอ้ ธรรมรัตน์ลูกพ่อ
เราจะมีลูกด้วยกัน
เธอไม่เลวไหล เชื่อในความรัก เจ้าอย่าคิดหนัก เลยหนอ
รักกันเหมือนแม่กับพ่อ
เหลือเวลา
ไม่มี
7 นาทีตีหนึ่ง
จะผ่าทำไมเราก็จะเลิกแล้วเนี่ย
เขารู้แล้วเอาแม่ร้องใหม่
ไม่มีข้อเงื่อนไข
เรื่องเจ้าชู้ไอ้หนูอย่าเชียว จงรักแน่น เหนียว หนวลน้อง
เราเจ้านั้นมีเมียสอง
รักเป็ดเก้า
จงรักนวลน้องไม่นาย
จะรักทั้งสอง รับรองไม่เสีย
จ้า
พี่ขอ ให้เมียปองดอง
สุดยอด
จะมีแค่หนึ่งแค่สอง
ดีมาก
สามสี่ ไม่มองเชื่อไหม
จะยอมจำนนกับคนอย่างเธอ มีเชื่อ ตายแน่ จำไว้ นะผัวหัวจะเป็นเพลงจะได้รู้ เมียแน่แค่ไหน
ถ้าไม่ เลิกแท้ แท็กแท็ก น้องคงต้องแวด ต้องว่า ต้องคอยระแวงผัวโอ้ยปวดหัวจริงนะ ฟังคำเมียว่าเอาไว้
ถ้าเปรียบความรักเป็นปรัชญา มันก็ มีค่าควรคู่ รักพ่อรักแม่ คือกตัญญู ทุกคนรู้อยู่แก่ใจ
จะยากดี หรือมีจน ล้วนแต่เป็นคนเหมือนกันโปรดฟังทางนี้ความดีเท่านั้น ที่จ สร้างสรรค์ สดใส
เหลือเวลา 5 นาทีตีหนึ่ง
มึงจะไปเดือดร้อนเลยมึงบิณฑบาตตีสี่
แผล
เอาเนื้อสิ
เรามีความสุขเหมาะสมนะ เฝ้าชิดชมเชยชื่อ ให้มีความสุขทุกวันคืน ให้ราบลื่นเหลือหลายงับ
อะไรงบ
หนาวสิเขา
ยกมือขึ้นลูบจูบธรรมรัตน์
ทะลึ่ง
น้องเป็นกษัตริย์สวยสุด
เขินดิ
จะไม่ให้รัก ลอยหลุด
จริงใจวะเนี่ย
จะไม่ทำให้ตูดเลือดไหล
ไม่เป็นไร เดี๋ยวล้างได้
โอ๊ย หายสะอาดซะด้วยมันจะเลิกแล้วเอาให้หลักการ เบ้าตาแม่แข็ง โตเหมือนไข่ เดี๋ยวนี้สวยใหญ่ใช่หยอก แม่สวยทุกทิศ ตั้งแต่ฉีดโบท็อก
สุดยอด
ลูกละ
สุดยอดเลย
มึงจะจับหรือไม่จับ
เขาหล่อเขาหล่อ
โอ้โห นี่
โอ้โหเหมาะสมไม่ดีจัง
เหลือ เวลา 3 นาที
ไปเลิกไปเลยอีเหี้ย
เฮ้ย
ไปเลยมึงสองคนกลับไปเลย จะอะไรนักหนาเนี่ย
โอ้โหรักกันมากเลยนะ
แม่สวยทุกทีตั้งแต่ฉีดโบท็อกหน้าแข็งเป็นกระบอก หน้าแข็งเป็นกระบอกไม้ไผ่ คืนนี้ รายการ ลิเก
สอนรามขอแส กูดบาย
สวัสดีครับ
หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง
เกือบ เดี๋ยวระบบ9รอบครับผู้ชายรำนะครับ9